ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแบ่งปันการเจาะกระเป๋าตรงแบบกางเกงผู้หญิงนะครับ เราก็จะเย็บอะไหล่ติดผ้ากระเป๋าแบบนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เราจะเจาะกระเป๋า ฝั่งขวามือนะครับ ครับทำการ เย็บตามรอย ที่เรามาร์กไว้นะครับ โดย เย็บตัดหัวตัดท้ายแล้วก็เย็บด้านข้างลงมาเลยนะครับ ครับหลังจากนั้นก็แบะออกมาแบบนี้นะครับ ทับคิ้ว หนึ่งตีนผีนะครับ ตลอดแนว ครับดึงออกมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเย็บผ้ากระเป๋านะครับ ทำการเย็บผ้ากระเป๋าปิดก้นกระเป๋าด้านในนะครับ แล้วก็เย็บด้านนอกอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ยึดปากกระเป๋าให้เรียบร้อยนะครับ นำผ้าอีกผืนหนึ่งมาเย็บทับนะครับ เดี๋ยวเราไปโพงที่หลังนะครับเพื่อนๆ ก็จะได้ปากกระเป๋าตรงแบบนี้นะครับ